สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะพาทุกคนมาแปลคำประพันธ์จากเรื่องรามเกียรติ์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นั่นเองนะคะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเขาก็ขึ้นมาว่าบัดนั้นนะคะ ขึ้นมาว่าบัดนั้นแล้วเขาก็บอกต่อไปว่านางกำนันเยาวยอดสงสาร เห็นมนโทกัลยายุพาพาน นงครานกันแสงร่ำไร อันนี้นะคะ บัดนั้นเนาะ บัดนั้นใครคะ นางกำนันเหล่านางกำนันนะคะ ไม่ใช่ตัวเอกก็เลยใช้คำว่าบัดนั้นนั่นเอง เยาวยอดสงสารก็คือนั่นแหละนะคะ เป็นเยาวะก็มาจากผู้หญิงนั่นเองนะคะ สงสารก็คือสงสารใคร เห็นนางมนโทนะคะ กัลยายุพาพาน นงครานกันแสงร่ำไร เหล่านางกำนันทั้งหลายนะคะ ต่างพากันสงสารนางมนโทที่ ร้องไห้อยู่นะคะ แล้วทีนี้เขาก็ต่อลงไปค่ะว่าต่างตนแสนโศกด้วยความรัก ซบพักลงแล้วก็ร้องไห้ เสียงแซ่อื้ออึงคะนึงไป สิ้นทั้งวังในอสุรา ต่างตนต่างแสนใช้ตนเพราะว่าเป็นยักษ์นะคะ ต่างตนแสนโศกด้วยความรัก ซบพักซบหน้าลงนะคะ แล้วก็ร้องไห้ เสียงแซ่อื้ออึงคะนึงไป สิ้นทั้งวังในอสุรานะคะ ก็คือเป็นบทที่แสดงให้เห็นถึงความเศร้านั่นเองนะคะสำหรับบังคับพิสัยเนาะบทนี้ถ้าเป็นรถวรรณคดีนะคะ ก็คือ เศร้ามากๆเลยนะคะ เศร้าเพราะอะไร เพราะว่าทศกัณฐ์นั่นเองนะคะ ไปออกรบแล้วก็ เสียชีวิตนะคะ ทีนี้ต่อมาเขาบอกว่าสำเนียงดังลมบรรลัยการมาพัดพานล้างโลกทุกทิศา ต่างต้นต่างฝ่ายน้ำตา โศกาครวญคร่ำรำพันนะคะ ก็นั่นแหละเนาะ สำเนียงดังลมบรรลัยการก็คือเขาเปรียบเทียบเสียงร้องไห้นะคะ เปรียบดังกับลมที่พัดมานะคะ เป็นลมแห่งความที่แบบไม่ดีนะคะ เป็นลมที่ไม่ดีนะคะ มาพัดผ่านล้างโลกเลยนะคะ ลมพัดมาแล้วก็ล้างโลกไปเลยนะคะ แล้วก็ต่างต้นต่างฝ่ายน้ำตานะคะ นางยักษ์นางสนมกำนันเนี่ยก็ต่างฟูมฟายร้องไห้ฟูมฟายกันเลยนะคะ ทีนี้ต่อลงมาโอ้ว่าพระจอมมงกุฎภพทรงเดชลือลบสวงสวรรค์เลี้ยงข้านี้เป็นสัจธรรมพระคุณนั้นยิ่งฟ้าดิน เขาก็ไปกล่าวถึงทศกัณฐ์นะคะว่า มีคุณความดีเลี้ยงตนเองมานะคะ มีพระคุณนั้นยิ่งกว่าฟ้าดินเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พูดต่อลงมาค่ะว่าตั้งแต่นี้ไปเมืองมารจะเดือดร้อนรำคาญด้วยกันสิ้น จะเสื่อมสุขทุกหมู่อสุรินมีแต่จะกินน้ำตา อันนี้ก็คือบอกว่าพอสิ้นทศกัณฐ์ไปเนี่ยก็เมืองมารของเรานะคะ กรุงลงกาของเราก็คงจะเดือดร้อนกันไปใหญ่เนาะ เสื่อมสุขก็คือไม่มีความสุขนะคะ มีแต่ความทุกข์ไปทั่วทั้งอสุริน อสุรินก็คือมาจากอสุรา อสุราก็คือยักษ์นั่นเองนะคะ มีแต่จะกินน้ำตานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้เขาบอกว่า ทีนี้จะผินพักไปพึ่งใคร เหมือนพระภูวนัยนาถา ร่ำพลางฝูงนางกัลยาโศกาเพียงสิ้นชีวันนะคะ ทีนี้จะผินพักก็คือจะหันหน้าไปพึ่งใครนะคะ ที่จะเหมือนกับพระภูวนัยนาถาที่จะเหมือนกับตัวทศกัณฐ์นะคะ แล้วก็ร่ำพลางฝูงนางกัลยานะคะ จากนั้นเหล่านางทั้งหลายก็พากันร้องไห้ เศร้าโศกาเพียงสิ้นชีวันก็คือเศร้าโศกมากเหมือนจะ เสียสิ้นชีวันนะคะ ก็คือเศร้าแบบใจจะขาดนั่นเองนะคะ ก็คือบทนี้ สำหรับวันนี้ก็คือเป็นคำประพันธ์ที่มาบรรยายนะคะ ถึงความเศร้าโศกเสียใจนะคะของนางกำนันแล้วก็นางมณโฑนะคะ ที่พากันร้องไห้เสียใจที่ทศกัณฐ์จะไปออกรบแล้วก็ตายนะคะ เพราะว่าด้วยความรักที่มีต่อทศกัณฐ์ด้วยความที่ทศกัณฐ์เลี้ยงตนเองมานั่นเองนะคะ เลี้ยงมาอย่างดีดูแลทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ มีพระคุณต่อตนเอง พอไม่มีทศกัณฐ์แล้วเมืองลงกากรุงลงกาเนี่ยก็คงจะสิ้นไปแล้ว ก็คงจะเจอแต่ความเดือดร้อนไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์กินน้ำตาไปวันๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากใครที่มีปัญหาในการใช้ภาษาไทยนะคะ อาจจะมีเรื่องที่อยากให้ช่วยเล็กๆน้อยๆสามารถ inbox เข้ามาได้ที่เพจติวฟรีกับพี่ไอเดียเลยนะคะ หรือว่า LINE นะคะ LINE เข้ามาก็ได้ แต่ส่วนมากจะสะดวกกันที่เพจเนาะ LINE ก็จะเป็น LINE แอดนะคะ LINE แอด 780ndmyv นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย